สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศหาปลาเลยครับ หน้าประตูระบายน้ำบางทรายใหญ่ นี่ครับ หกโมงแรกแล้วครับตอนนี้เพิ่งมาฮอดครับผมก็ได้ พากันมาคำโพด ถามหมู่กันครับสิพากันลงไปวานอยู่ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งกันครับ ไม่ คนหลายเลยครับ คุณครับหอปลาขึ้นมาแล้ว ซึ่งเราจะเป็นพวกปลาขาวนะครับปลาขาวปลากด อืมเต็มแหอายะ โอ้ยมาแท้ทีมงาน แห้งคำนี่แห้งสิคักครับผมว่านี่ โอ้คักคักคัก สวัสดีครับเสียงแคน เสียงแคนสวัสดีครับ <laughs> เสียงแคน เอ้าเสียงวุฒิเสียงยะ <laughs> มา
ฮะ
ไปใส่ผมแม่เนาะ
ครับระบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับระบาย
สิกลับแล้ว มาหัน เอ้า
เป็นไงน่ะ
โอ้สบายดี
ได้ยัง
มามามาพ่อกินงานกินงาน
โอ้ยแหพูนปลาอยู่ในของกู
ปลาบ่ครับนะครับ
มันกลับมา
แฮ่แฮ่
มีของ
นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปครับจะเป็นทางไหนเจอกันครับไปบรรยากาศนะ เอาเอาบุญครับมื้อนี้
เอาบุญ
ลงมองนี้แล้วเบิ่งมีตอมอแล้ว
ยิงยาวกว่ามาบังเกิด ไม่ได้คุยเด้นี่เจ้าลากนี่ มุมทางดีเด้อ ไปเหยียบมาเนี่ย
ตอมอ
เออ
เซียนบุญขึ้นได้ว่าของเขามื้อนี่
เส้นยา
แคนเวลกระสอบแหมาในนั้นรถกูอยู่หันน่ะ มีนิสัยนี่เนาะครับ
แม่นแม่นใส่
ปลาขาวครับปลาขาว
ขาวตาหน่อย
ไปครับเดี๋ยวให้เบิ้งเขาบ้าน จั่ว จั่ว ไปเบิ้งครับไปเบิ้งไปเบิ้ง อู้หนาแม่งอยู่ด้วยครับเนี่ย อ้าวจั่วเชียนวุฒ ไม่ได้นะครับ คือบ่ไง
คือจัด
<laughs>
ร้านบานแรก
มีจัด อืม ได้บ่ได้บ่ เอาก้อนเอาก้อนเอาก้อนต้องเอาก้อน ไปครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาแหมาวางก่อนนะครับวันนี้สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวคัน คันจังไดแล้วสิถ่ายให้เบิ่งครับช็อตสำคัญสำคัญเดี๋ยวขึ้นไปเอาแหก่อนครับ มาวางกับหมู่เขาก่อน
อย่าสูบเจ้าอยู่ในกระเป๋าเสือก็ได้
มาครับพักยกพักยก โอ้ปลาปลาเขาเลยครับ <laughs> พักยกพักยก
แต่ว่ามันอาจจะไล่กับหมูหรอไหม
พักยก เอ้ยได้เปรียบซื่อเด้อแฮนตาหน่อยนะ
คุณผมมาสรุปผมลงไปลาง
ลงไปอีกครับลงไปอีก
เฮ้ยพักไหนบอกเขาว่านเห็นบอก มันเป็นพักเอเป็นพักพักคุณอ่ะ เป็นมีหมองกอน
ใช้แขนผลงานนะ ใช้ผลงาน
ได้ได้
ส้มดูเอามาส้มเนี่ย
ตัวที่อยู่บ่
ดูแล้วคันนี้หมู พอเขาก็นะครับแหลก
เออรอละมาแล้วเนี่ยมันคือได้สิน้ำมัน
ผักยกผักยก
สามสี่ทุ่มมาเลย
ผักยกครับ
อันนี้
เออ
บ่เลิกหรอกครับลงไปเลย
บ่เลิกบ่เลิก
ผมก็เป็นนักประดาน้ำด้วย
ประดาน้ำ
ผักยกผักยก ไปครับพักยกกันครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยลุยกันต่อแต่ก็สิเมื่อเพลงงานนะครับวันนี้ที่เขางานแล้ว เช่นบุตรสอบไปร้องเพลงครับ ไปครับลุยลุย ไปเลยครับได้ทำนี่แหละครับมื้อนี้
ดี
พอได้มกพอได้กินกับข้าวแรง
มองยากตอนเดียว
บ่บ่
กูงานเขากอง
ไปครับ ไว้เจอกันไหมนะครับ
ไม่ได้ว่า
แหแห แหมนไงโพดปลามันโดดออกเบิด
ไปแล้วขอไปส่ง
ไปครับ เจอกัน สวัสดีครับ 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 คุณครับคน เฮ้ย